พี่บอกแล้วแล้วแต่วาสนา สุดแต่โชคชะตา จะเข็นจะฆ่าหรือว่าจะข่ม ครับ ผมก็มาเจอผลผลิตครับ เดี๋ยวจะ ไปเอาผลผลิต กัน ตามไปดูครับ ครับ นี่คือผลผลิต นะครับ จาก ไผ่กิมซุง เป็นหน่อไม้ นะครับ หน่อใหญ่ รับประทานอร่อยอร่อย อันนี้ขึ้นมา สามหน่อนะครับ หน่อนี้ถ้าปล่อยไว้มันก็จะสูงขึ้นไป สูงขึ้นไปแล้วจะรับประทานไม่ได้ สูงไปเหมือนต้นนี้ เหมือนตุอันนี้ครับ หน่อนี้ หน่อนี้ก็ นี่เผลอนะครับ ถ้าไม่เผลอนี่ สักแค่นี้เราก็จะเก็บไปรับประทานแล้ว มันจะหวานอร่อย ไผ่กิมซุงนะครับ วิธีเก็บ <laughs> ผลผลิต ดูแล้วข้างล่างนี่เขาเป็น ออกมาจากพื้นดินก็ รับประทาน ไม่ค่อยได้ก็เอาสูงขึ้นมาหน่อย ครับเฉาะเลยครับเฉาะ เฉาะ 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 ครับ ออกง่ายนะครับ ตบตบพัว <laughs> หลุดแล้วครับ หน่อไม้ไผ่กิมซุง สวยงามอร่ามตา หวานชื่นใจนะครับเอาไป ทำอาหารรับประทาน กันครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป ได้ผลผลิตอะไรอีกครับ ครับ <coughs> นี่คือเป็น ไผ่เลี้ยงหวานนะครับ มีหน่อ ก่อนที่เราจะเอาหน่อเราจะไปดู ธรรมชาติของนกนะครับ มาทำรังแล้วออกลูก ครับ ไปดูใกล้ๆกันเลยครับ มีไข่สองใบมีลูกสองตัว ยังบินไม่แข็งนะครับ เขาเจอเรามาเขาก็หลบ หลบไปเป็นนกเขานะครับ นกเขา หลบไป เขาหลบแล้ว เขาไม่ให้เราจับ ก็ยังบินไม่ได้ยังบินไม่แข็ง ทีนี้ เราก็เห็นแล้วครับหน่อ หน่อไผ่หวาน นี่ครับ หน่อไผ่หวานนี่สามารถรับประทาน สดๆได้เลยนี่ครับไผ่หวาน ไผ่หวานจริงนี่ครับ รับประทานสดๆได้ไผ่หวาน เพชรน้ำผึ้งครับ เดี๋ยว <laughs>